กำลังเดินทางกลับจากเขาใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะแวะร้านเสี่ยน้อยหน่อย ก้าวอะไหล่แต่ง กลับรถยากมากตรงนี้ เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ กว่าจะกลับได้เพราะว่ารถวิ่งเร็วมาก สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ
ไม่อยู่แล้ว
ฮะ
พูดเล่น ยังอยู่
แกเพิ่งจะขายแกจะไปไหนเร็วแท้
มาตั้งหลายวันแล้วดิ เขากลับวันที่ 28 เอา
อยู่ไหมเสี่ยน้อยอยู่ไหม
หันด้านใหม่แล้ว
อ้าว
เอาตูดออก
แกอยู่ไหมเนี่ยแกอยู่ดิ
อยู่ ฟอร์จูเนอร์อยู่ไหม
ไหนว่าจะกลับแล้วไม่เห็นกลับจะกลับวันนี้หรือเปล่าเนี่ย อ้าวใส่มันแดดมั้ง หันแบบนั้นมันแดดไง แกเลยหันใหม่ หันแบบ เมื่อวานนี่รับแดดเต็มๆครับถ้าหันอย่างนี้นี่ หลบแดดได้โอเคนะ เราจะลงไป หากันหน่อย นี่อยู่ หน้า อะไรนี่
อิฐโรงอิฐ
โรงอิฐนั่นนี่ เนี่ยต้องเสียพื้นที่ด้วยเนี่ยค่าเช่านะครับ ตรงนี้ ไปถามเลยขายได้กี่หมื่นกี่แสนแล้ว อะไรนั่นเตี๋ยวปลา
อีก6 กิโล
โอ้ นี่อยู่หน้าโรงอิฐ ไหนว่ากลับบ้านแล้วไม่ได้กลับอ๋อนี่ ไม่กล้าทิ้งลูกน้องหรือเปล่า สวัสดีครับ ฮะ ไหนว่ากลับบ้านแล้ว ฮะ โอ้โกหกกันตัวนี่ โอ้
มาจากไหนพี่
มาจากเขาใหญ่เหรอ
มาเนี่ย
โอ้ดูใช้งานลูกน้องไม่ให้หยุดให้หย่อนเลยโอ้กลางคืนก็ไม่ให้พักดูอะ
ไปเที่ยวกันไหนไปเที่ยวเนาะ
ทำอะไรเนี่ยทำอะไร
แยกสายไฟแยกออกไปมันกองกันมันรบกวน
ฮะ อืม
แดดร้อนเพิ่งขยับรถเมื่อกี้เองแดด
อ๋อนี่นะขยับรถเหรอ
ครับ
เออตั้งอย่างนี้ก็ดี
กลางวันตั้งงี้เลยพอแต่ตอนเย็นเนี่ยหันออกไงโอ้ไม่งั้นมันแดดมันส่องแรงโคตรหมดเมื่อวานน่ะ
ถ้าแดดส่องแรงเนี่ยพวกนี้พังหมดเนี่ย
นั่นแหละ
เอ้ยเสียหายหมดเนี่ยนี่
โอ้
เนี่ยพวกเลดอ่ะมันก็ไม่ได้สู้แดดอะไรหรอก
เลย สู้ปิดไว้อย่างนี้ดีกว่าให้
เนาะ
เพราะว่ามันกลางวันอย่างนี้มันไม่ค่อยโจรเนาะ
เออ เอาไอ้ตัว กวัก ไอ้ที่มีลมกวักอ่ะ
นี่เด้คนกวักนี่
ฮะ
นี่โทรกันหนึ่งเด้อ
ไหนไหนคนกวักอยู่ไหน
ฮะ
คนกวักลงมาดิ
ก็จ้างพิตตี้มากวักดิ
นี่คนกวัก
ฮะ
โอ้ยอย่างนั้นดีอยู่
เออเอาพิตตี้สวยๆมาแบบประเดิมหน่อย
เดี๋ยวนะ
<laughs>
ซื้อของ
เอานู่นเอาเขามาซื้อแล้วดิ
โอ้เมื่อวานพี่ออกไปเปียกๆเขาลูกค้าเข้าร้านเต็มเลย
ก็
นั่นเร็ว
โอ้
รีบไปเถอะรีบ
งั้นต้องรีบไปแล้วว่ะ เดี๋ยวผมอยู่ลูกค้าไม่เข้าร้านอีก
ไป มีวุฒิไปทางไหนฝากไอ้
ฮะ
ของไปร้านเลย
ดูก่อนพี่เข้าไปข้างในนะพี่
เอามา โอ้สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
นครสวรรค์ครับผ่านมา
ฮะ
มาจากนครสวรรค์
อ๋อไปไหนครับนี่
อ๋อพอดีมาเกี่ยวข้าวโพดอยู่เนี่ยครับ
อ๋อเกี่ยวข้าวโพด
ครับ
ตรงไหนอ่ะ
อยู่ทับกวางครับ
ไกลไหม
แก่งคอย
เก่งคอยไกลไหม
ครับ ไกลอยู่เลย
โอ้ ว่าจะไปถ่ายรถเกี่ยวข้าวโพดหน่อยได้ไหม
อ๋อ วันนี้ไม่ได้เกี่ยว
อ๋อวันนี้ไม่ได้เกี่ยวฝนตกเหรอ
<laughs> พอดีรองานนะครับ
อืม อันนี้ขับผ่านเลยแวะใช่ไหมหรือว่า
ครับผมขับผ่านเลยแหละ
อ๋อน่าจะ นี่ เอาขึ้นไปดูเลยพี่ ทีมงานเกี่ยวข้าวโพด อันนี้น่าจะเป็นเจ๊ใหญ่เนาะ ขึ้นไปดูเลยครับ นี่ โอ้ต้องทำมาขายเหมือนเสียน้อยแล้ว แต่เอาไปขาย โซน
สนุกไหมไปเที่ยวเขาใหญ่
<laughs> โอ้ ไม่คือเลย มัน ไปเที่ยวเมื่อคืนมันไม่มีแบบอากาศเย็นๆเลยเนี่ย
ไปภูทับ
กระเดา
กระเดามากเลยอ่ะ
ไปภูทับเบิกว่า
อืม
ดูฟังไงกระเดา
ก็ไปแต่ภูทับเบิกกันได้ชวน
มันร้อนมากเลยไปเที่ยว
ผมมาจะเอาอะไรไปใช้
ไปนอนเมื่อคืน
เขา
นี่
เรียกว่า
เออโอเค แจ๋วเลยใครได้ของแกนะ กำไรก็ หักลบแล้วก็น่าจะเหลือวันละ 2,000 นะครับ มัน เสียค่าเช่าที่ด้วยนะเนี่ย เรื่องของเรื่องนะครับ เพราะว่า มันหน้าร้านเขาเนาะ แล้วถ้าเราแบบจอดที่ไม่มีรถจอดได้มันก็ขายไม่ได้นะครับมันต้อง จอดตรงที่มีรถจอดได้นะครับ ดูรถวิ่งเร็วมากเลย เนี่ยถ้าทำแล้วเอาไปจอดขายโซนไป นครพนมอ่ะ หรือโซนนั่นอ่ะโซนอุบลน่ะ ผมว่าก็น่าจะขายดีเหมือนกันนะ ฝั่งโน้นอ่ะ เพราะว่าฝั่งโน้นร้านอะไหล่น้อยมากเลย โซนนครพนมอุบลไปฝั่งโน้นอ่ะไม่ค่อยมีนะ แต่โซนเนี่ย ร้านเยอะนะ เนี่ยเส้นเนี่ยร้านขายของแต่งอ่ะเยอะนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า ของใคร แบบว่า ของเยอะขายของเยอะก็ได้เปรียบครับ นี่ ของเยอะได้เปรียบนะครับ ร้านไหนมีของให้เลือกเยอะก็ได้เปรียบ เบาะนะครับนี่เบาะแต่งครับ
โตเลย
โอ้แดดร้อนมากวันนี้
ของป้ายทะเบียน
ใช่
24 โวลต์ฮะ
มีสีอื่นไหมสีไฟอ่ะ
เอาสีไฟมีแต่สีนี้เลยพี่มันยาวมาอยู่ร้าน
ไปขับไปเอาแป๊บหนึ่งไป
ไปแล้ว
เอา
เดี๋ยวไปเติมของพรุ่งนี้แหละ
โอ้ยร้านโอ้โหอยู่
สีดำครับ
บุรีรัมย์นู่นนะ
ไอ้มีกล่องไฟเหลือสีอะไรตอนไปดูไหม ได้ครับผม
รถได้ครับ
ได้ 1,400ครับ
<laughs>
304
แม่ส่งกัน โอ้แม่มันสี่บาท
ทำป้าย ทำธงตัวเองมาติดอย่างนี้ได้ไหม
ครับ
ทำธงแบบร้านตัวเองมาติดอย่างเงี้ยเนี่ยเหมือนเรดบูล
ป้ายไอ้ทำอะไรป้ายไอ้นั่นดีกว่าสั้นอ่ะ ยาว
ไอ้ธงนี้เอามาจากไหนนี่
ตรงเล่นบูเหรอ
ฮะเขาให้มาเหรอ
มาอะไร
ซื้อเหรอ
ซื้อมาจากข้างนอก
อู้ซื้อมาจากเมืองน้อง
เผื่อเขาจะสนับสนุนไง ถ้าเขาสนับสนุนเราพร้อม
ใช่ไหม
ใส่โลโก้เรดบูลเลยอ่ะข้างๆอ่ะ
ไหน ไปงานบุญไหมนี่
ครับ
ไปงานบุญไหมนี่
เราดูลูกพี่แล้ว
อ๋อ
น่าจะได้ไปแล้วว่าเห็นว่าจะไปวันที่27กลับบ้านที่27เตรียมตัววันที่28ก็จะดูเขาเดี๋ยว รอคำสั่งเดี๋ยว
รอคำสั่ง
ไม่
งานบุญ
รอคำสั่งลูกพี่
งานช่างเอี่ยว วันที่4ก็มีเด้วันที่4บ้านกรวดอ่ะ
บ้านกรวด
อืม
วันที่4นะ
ใช่
ก็น่าจะได้ไปยุเพราะว่าน่าจะมานี่ประมาณกลางเดือนอะไรอย่างงี้ครับ
บอ
เพราะว่าช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนงานมันเยอะอยู่นะ
เดี๋ยวให้เสียน้อย ไปด้วยวันที่ 4เจ๊กระนุ่มหน่าปลา
ครับผม สี่ฮะ
ติดไหม
มันหนาเพราะว่าเราทำเป็นไอ้เลท34
โอ้
ขาวก็สวยไม่ขี้เหร่
กรอบป้ายทะเบียน
เรื่องขาวไม่สวย
มันไม่ขี้เหร่มันได้สองป้ายพอดีไง
ใส่10 ล้อครับ วิ่งข้าวโพด
รถเกี่ยว
อ๋อรถเทรลเลอร์
ค่ะ
อ๋อมาจากไหนกันนะนครสวรรค์
นครสวรรค์ค่ะ
อู้มาอยู่นานยังนี่
เป็นเดือนแล้วครับ
อู้ไปเดือนแล้วนะ
สีส้มสีขาวพี่ลองสีส้มให้หนูดูมั่งสิ
ได้ครับ กดน้ำไปดิ
เออพี่พวกหนูตัวใหญ่แต่รถพี่น้อย
ไม่เป็นไร
เออ
ฮะ
ต้องขยายให้ใหญ่กว่านี้เนาะ
พี่อยากลองฟังแต่แพงไหม พันนึง
เจ๊บอกจะซื้อแตร จัดเลยเจ๊ เหมาทั้งร้านเลย เอานวมไหมครับนี่นวม มียัง
มีแล้วค่ะ
อ๋อ อันนั้นรุ่นใหม่เลยนะแนวใหม่แนวใหม่นะ นี่ผมยังไม่ได้ติดเลยเนี่ย
650เลยเหรอ
เหมือนหน้ารถไง
อะไร โอ้ในรถมีเด็ก20 ตัน เสียน้อย ไป
บ้านอะไรเดี๋ยวบอกกันไปเหรอ ไปเที่ยวเขาใหญ่หน่อย
ทำอย่างนี้มีเวลาเที่ยวหรอ อู้ดิกล้องวงจรปิดก็มีนะนี่เอานี่ เอามันขยับได้ด้วยเหรอนั่นน่ะ
มันตามพี่อ่ะ
ฮะ เอามันหมุนได้เหรอ
หมุนตามพี่อ่ะ
ใช่เหรอ ใช่มันจับใบหน้าแล้วนั่นน่ะใช่ไหม น่ะ เอ้ย นี่มันจับทุกคนเลยเนี่ย ดู นั่นนั่นนั่น โอ้
มาใหญ่กว่านี้มีไหม
นี่แสดงว่ามันจับทุกคนเลยเนี่ยจับใบหน้า
ครับผม
เนี่ย
โชว์ร้าน
ทั้ง
สีเหลืองก็สวย
พอคนกระดิกมันก็กระดิกตามเนี่ย โอ
ถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
้
ได้ครับผม
ดูลูกค้ามาอีกแล้วครับ
น่ารักดีนะ
เนี่ยเป็น
นี่ลูกค้ามาอีกแล้ว
สบายเลย ไปตรงไหนก็จอด
ซื้อ มาจากไหนครับ
ที่อยู่โคราช
อ๋ออันนี้ผ่านมา
ไปมวกเหล็กแล้วก็กลับมา
อ๋อ
เห็นตั้งแต่ขาไปแล้ว
ครับ ก็
อยู่ที่ไหนอ่ะ
จอดชมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้อยู่บุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์
อ๋อมาจากบุรีรัมย์
ใช่ครับ
ไม่ไปตรง
จากบุรีรัมย์
กันน้ำให้ลูกค้ามี
จอดตรงนี้กี่วันแล้วเนี่ย
จอด10 วัน
10 วันละ
ครับ
จอดตรงนี้เลย10 วัน
ใช่ฮะเดี๋ยวก็กลับบ้านไปเติมของแล้วก็มาอีก
ทำไมไม่เอารถเล็ก มาส่งเลยของ ไฟอันนี้มันพับได้ปะไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ฮะ มัน เดี๋ยวถ้าเป็นโมเข้าค่อนข้างซุ้มมันได้อยู่มันมีไส้ในอยู่
ดูรถ มันสีดำรถเหมือนรถบัส
อืม เจอกันใหม่ครับ
จ้า
งานนี้เจ๊ เหมา
นี่เหมา
กระโดดลงเลยเจ๊
ไหมเนี่ย
เออ อ๋อทีมงานจะไปเที่ยววัดหลวงพ่อโตสีคิ้ว
ข้าวข้างล่างเลยครับ
ฮะ โอ้ เอาสแกนเลยเหรอ เออ ไม่ต้องเงินสดครับเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพกเงินสดสแกนอย่างเดียว อ๋อได้นี่ เท่าไหร่นี่เท่าไหร่ ลด 10% ป่ะ
ลด 50% แล้วนะเนี่ย
โอ้โห50เลย
ลด50 บาท
โอ้ลด50 บาทเหรอ
ค่ะ
โอ้ เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ วันที่4บ้านกรวด
ฮะ
วันที่4บ้านกรวด
ไปไหนนะ
งานที่4บ้านกรวด
ไม่รู้ว่างหรือเปล่า
อ๋อ เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ ก็ ผ่านมาก็แวะครับ อยู่ตรงนี้กี่วันเนี่ย
กลับพรุ่งนี้แหละ
ครับพรุ่งนี้ โอ้10 วันนี่เอาเงินไปเท่าไหร่แล้วนี่ กี่แสน <laughs> ใช่หัว
ไม่ถึงพัน
โอ้เอาชื่อเสียงไว้ก่อน มาจอดให้คนรู้จักก่อนนะเดี๋ยวคนรู้จักเขาจะแวะนะครับ โอเคเจอกันใหม่นะครับ แค่นี้เขาก็รู้จักกันเยอะแยะแล้ว <laughs>
ได้เออมานะ
เอ๊ะถ่ายเท่าเกเลยเนาะต้องถ่ายเจ้าของร้านแหละ เออ